ว้าวว้าวกระตุกเลย
ขอตามขอเอ้ยแป๊บมึงลง ไอ้กูนั่งข้างหลัง จะนั่งหลัง
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาเล่นกันเป็นทีมนะฮะ
แบบแบบ
ไอ้เหี้ยโคตรดำเลย วันนี้มาพบกับช่อง PINK GAMER
แบบแบบแบบ
มาเม่มึงอะ
อะไรเนี่ยมึงกับปีหรือเปล่า
โอ้ยคนคน มีคน ยิงหน่อยดิ
พบศัตรูแล้ว
ไอ้เหี้ยรถดิฟ เราเลี้ยวไม่ได้
เออเย่เอวนะ ราน นาทลานจาน
ไปเลย ตีนขึ้น ตีนแทนขึ้น
อยู่ใต้ตีนกูนี่ไง
โคตรเจ็บ เล่นหน่อยดีข้างบน
เล่นเลย เดี๋ยวรอชุบ รอจิ้วอยู่
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
เจ็บแล้ว
ตีนขึ้น
ไอ้ที่มันยิงกูไม่เข้าเลยมึงดูเลือดกูดีเลือดกูไม่กระดิกเลยเจ๊ เกลียดจัด
ใต้ตีนเหรอ
สวย
นะ สวยแทนดูแล้วเกมนี้
สวัสดีจ้า
เย็ดนิดนึง
กูรอฮิวอยู่ไอ้เหี้ย
ไอแทน แถมไม่เอากลับเลยเว้ยเกมนี้เว้ย ต้องเอาไปที่
กูรอฮิวนั่นแหละไอ้เหี้ยไม่ใช่อะไรหรอก
เลย
อ้าว ไอ้เบ๊กมึงจะสร้างความเสียหายตัวเองเพื่อ โอ้ดำให้กูไล่ตามฮิว อืม โอ้ยมีตัวชุบมีตัวชุบ
อยากได้โทก้อนนะ
มีตัวชุบ
ขอของหน่อย
กูก็
เข้าเลยแทน
จะมีก้อนก้อนไหมเออ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
รอโคบอย่างไกลๆเก็บแล้ว
สวย
อี มันมีโทก้อนเหรอ
อุ้ย
ว่าระวัง
ไปเลย
รอขวาไปได้แทน
กูไม่ได้เล่น ช้านะ กูเล่นซับนะเนี่ยกู
เอาหายไปไหนวะ
มันออกขวาไปแล้วกูก็บอกดู
นี่นี่นี่มันโดดไปทางนี้โดดไปทางนี้
ไปกับไป
โดดไปทางนี้
เนี่ยหน้ากูเนี่ยไอ้เหี้ยสองตัวเลย
โอ๊ย
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
กำลังไป
แต่แต่
สวย เข้าวงเข้าวง
จอดเลยจอดเลยกูต้องการ
ไปแล้วกูเข้าวง
อยากได้โทก้อนกูอยากได้โทก้อนไอ้เหี้ย
ของอยู่นี่
ไม่ขึ้นว่ะ
ไปเลยเฮีย
โอ้ยยกล้อไอ้เหี้ย
<laughs> อะไรเนี่ยพี่ขิงเนี่ย
เห็นด้วยเหรอ ยกล้อแย้ว
โอ้ย
กูมันสิงนักบินจริงๆเว้ย
โอ้ยกระตุกที่อะไรกระตุกกระตุกที่กระตุกอะไรวะ
กระตุกคนไอ้เหี้ย คนเยอะ
อุ้ยไอ้เหี้ยสไนด์สไนด์สไนด์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูตามฮิวอยู่
ขวาล่างมี ไอ้แบ็คล้ม โอ้ยแบ็คโคตรตอนนั้นกูไม่ได้รับมึงมาเหี้ย แหลกอะไรวะเฮ้ยโคตรแหลกอ่ะ
คนไงคนศัตรูมันเยอะ
เออใช่คนมันเยอะ
เหี้ยแหลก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  แหลกแหลกเลย
หายแหลกนะหายแหลกละ
ยังไม่หายเพราะโทรศัพท์กูแหลกอยู่แล้ว
โอ้ย
เดี๋ยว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 กูตามฮิวไม่ทัน
แหลกไอสัตว์แหลกไอสัตว์แหลก
โอ้ย
ไม่ไหวว่ะ ต้องทิ้งว่ะ
ไอ้เหี้ยเหรียญสามพันเก้ากูเหรียญสามพัน
ต้องทิ้งว่ะไอ้เหี้ย
โอ้กัน มันได้ท้ายเกมเพื่อมันทำคุยเลย โอ้ยยี่กดผิด
<laughs> โอ้ย ตีนขึ้น
เอฟมีตัวมา
นะเอ๋แล้วก็นี่ไง
โอ้
ไอสัตว์แหลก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 
มาไอ้เหี้ย กูมีฮิวอยู่ไปเลย กูมีชุบอยู่
วิ่งหมดไม่สนใครจงไม่เห็นกูจงไม่เห็นกูสังฆังบังตาธรรมังบังตา
แต่มันยิงแล้วอ่ะ
นั้นมาจงไม่เห็นกูเออ
ก็อยู่นี่ไงมันเห็น
มันแหลกอ่ะไอ้เหี้ยถ้ากูไม่แหลกมันกูไหว
และให้เหลือ support ไอ้เหี้ย
เย้มันอยู่ในโดดไปโดด
อะไรขำอ่ะ
มันโดดไม่ได้
เย้ระเบิดดิมีมีระเบิดแบบมีรูเล็กๆอยู่เห็นไหม ถอยไปถอยไประวัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ว่าแล้ว
โอ้
โอเค
โอ้กระตุกทั้งกระตุกทั้งค้างไอ้เหี้ย
โอ้
ฉลาดจริงๆตัวชุบมันฉลาด
เรียบร้อย โอ้
อ่าเรียบร้อยตัวชุบไม่น่าเหลือ
อ้าว โอ้โอ้ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ ควย
ร้อยจะขาวโดนตัวเอง
นี่จะแก้เขาแต่โดนตัวเองทั้งนั้นนะ
เหี้ยแล้ววงแรงด้วยไอ้สัตว์ ไอ้แทนบวกยี่สิบอยู่แล้วแหละเดี๋ยวมันมีคิวอ่ะแทนอ่ะ
ควย
ไอ้ว่ามันแตกตอนที่มันตาย
บวกสามเมตรกูบวกสามเมตรไอ้แทนบวกเท่าไหร่
โอ้ยี่สิบสาม
ยี่สิบ
แทนบวกเท่าไหร่นะ
ยี่สิบสาม
โอ้แอซิดห้า
ไอ้ขาดหนึ่งแต้ม